วันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศก คือวันเปลี่ยนศักราชใหม่ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมากราบไหว้ขอพรตามวัดต่างๆอย่างต่อเนื่อง นางสุภรัตน์ศรีตวารินหนึ่งในประชาชนที่ไปร่วมสักการะบูชาพระศรีสักยมุนีที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารกล่าวว่าเนื่องในวันสำคัญวันปีใหม่ไทยจึงถือโอกาสนี้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
อย่างวัดสุทัศน์นี่เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณดีทุกอย่างเลยค่ะมาที่นี่แล้วก็ร่มรื่นก็มีหลวงพ่อศรีสักยมุนีสวยมากร่มเย็นเดินรอบๆก็จะมีพระพุทธรูปเยอะเลยค่ะสวยงามก็วันสงกรานต์เนี่ยคือถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเป็นวันที่เราต้องทำบุญกันก็มีเวลาไม่ได้ทำงานก็มาทำบุญกันให้เต็มที่ค่ะสะสมบุญเอาไว้นะคะชีวิตจะได้มีแต่สิ่งที่ดีๆ
ส่วนงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณท้องสนามหลวงจัดเป็นวันสุดท้าย มีประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ภายในงานมีโซนสรงน้ำพระ โซนก่อเจดีย์ทราย และจัดแสดงขบวนแห่สงกรานต์ห้าภาค รวมทั้งมีผู้ประกอบการท้องถิ่นจากจังหวัดต่างๆ นำผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณภาพดีมาจำหน่ายอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสนใจไปร่วมเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่องนั่นคือ งานเทศกาลสงกรานต์ข้าวสาร World Water Festival UNESCO สองพันยี่สิบสี่ บริเวณถนนข้าวสาร มีนักท่องเที่ยวต่างสวมใส่เสื้อลายดอก พร้อมถือปืนฉีดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณถนนข้าวสารอย่างคึกคัก ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม กระจายกำลังตามจุดต่างๆ เพื่อคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนายณพีรัชพัฒน์นามดี นักท่องเที่ยวจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่เดินทางมาร่วมเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่นี่กล่าวว่า เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นน้ำสงกรานต์ในกรุงเทพ และเลือกมาที่ถนนข้าวสารเพราะสนุกมาก และรู้สึกสบายใจ เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่การจัดงานให้ด้วย
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยมาที่นี่มาก่อนแล้วก็เพิ่งมาอยู่กรุงเทพเลยอยากมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาครั้งแรกที่ได้มาเล่นน้ำแบบนี้ค่ะได้ยินว่าข้าวสารมันสนุกมากคนที่มาที่เนี่ยก็คือกลับบ้านมีแต่ความสุขอะครับก็เลยเลือกมาที่นี่
การเล่นน้ำสงกรานต์ในงานสยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดมีความสนุกไม่แพ้กัน มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก เข้าเล่นน้ำในพื้นที่จัดงาน ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัย มีการตรวจสิ่งของต้องห้ามเช่น อาวุธของมีคม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงแป้ง ทำให้ประชาชนที่มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์รู้สึกสบายใจ และชื่นชมมาตรการของเจ้าหน้าที่
ก็ รู้สึกดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เลือกมาที่นี่ ก็เห็นมีแบบมาตรการดีอะค่ะ ไม่มีการเล่นแป้งอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกโอเค ชอบค่ะสนุก
นอกจากนี้ในหลายจังหวัดก็มีการจัดงานอย่างสนุกสนาน มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปร่วมงานจำนวนมากไม่แพ้การจัดงานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลผลักดันให้เป็นเทศกาลระดับโลก ปีนี้มีการจัดงานนาน ยี่สิบเอ็ด วันในพื้นที่ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา และหลังจากนี้ยังมีการเล่นสาดน้ำในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและสมุทรปราการจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นฤมล อุดมพร รายงาน